I'm living my life and I'm doing just fine. I didn't know I. am taking my time and I'm doing just fine. Behind these doors, <coughs> yeah, I can be such a mess. Oh, yeah. Oh, yeah. I know I got my problems But I don't see what's wrong with them Cause I'm taking my time And I ain't perfect You can tell me that I'm crazy That won't even faze me I'm taking my time And I ain't perfect And I ain't perfect น้องไม่ให้อ呀，น <laughs> ้องไม่ให้ตุ๊กตา。 นอนไปเอาไม่ได no, ้เราไม่ให้นอไปแล้วนะยีเดือนเนี่ยสีเดือนเองนะ น้องนั่งรอน้องเหรอมีตัวเดียวซะด้วยตัวตาหมีมีตัวเดียวซะด้วยเอามาดิไปเอาไปน,น้องไปเอาไปว่าน้องไม่ให้ปะน้องห่วงด้วย กลางคืนน้องก็นอนกอดแย่งของเราไปอยู่ดีพุ่งไก่มากเอาดีกิโนโ่จะแย่งกิโนโ่จะแย่งไม่ให้อะหนีหนีอะน้องไม่ให้ใช่ไหมกิโนโ่ไปเอาไ,ไปเอาไปไปไปเอาไป อะไรก็เธอสองตัวเธอโอ้หวน้องวิ่งหนีไปแล้วเสร็จนอกเ <c oughs> สร็จนองต่อเลยเหรอสามสอดน,นี่ตัวนี้นี่ <c oughs> ตัวตาหมีตัวนี้มาสามสอดอ <c oughs> ะรล่ะ มใหญ่ันเส็จเร็วมันก็ไปเลยอะไรอะไรไม่นะไม่นะจริงแกนนำนะแกน้ำนะจริงแกนำนะนี่แล้ว เม,มเ,เรจบจะทำอะไรอ่ะหนีหนีจะทำอะไรนอนอจะทำอย่างนี้กับจูดี้ไม่ได้นะนอจะทำอย่างนี้กับจดีไม่ได้นะจูดี้จะโดเจไม่ได้นะ Hmm. <laughs> <Medico>, eh? Semai <laughs>